สวัสดีครับท่านผู้ชมใกล้แล้วนะครับประกันสังคมบำนาญชราภาพก็เดินทางมาถึงวันที่ 14 ตุลาคมแล้วนะครับเหลือเวลาอีก 3 วันในการรับฟังความคิดเห็นก็คือการทำประชาพิจารณ์ของบำนาญชราภาพนะครับตอนนี้มีความเคลื่อนไหวจากประกันสังคมโดยทีมประกันสังคมก้าวหน้าของทีมของอาจารย์จ๊ะนะครับบวกกับคุณไอซ์รัชนกศรีนอก นะครับสสพรรค ประชาชนนั่นแหละ นะครับตอนนี้มีการ ผมเห็นเมื่อประมาณ เมื่อวานหรือเมื่อก่อนนะครับมีการไลฟ์สด ชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการผลักดันประกันสังคมเงินบำนาญชราภาพนะครับพร้อมกับการอธิบายว่า จะมีผลกระทบ กับคนที่รับบำนาญชราภาพอยู่แล้วหรือเปล่านะครับหรือคนที่ยังไม่เกษียณอายุจะมีผลกระทบไหมม.33 จะมีผลกระทบไหมม.39 จะได้สิทธิ์อะไรเพิ่ม นะครับ ผมก็ไปสรุป มาแบบคร่าวๆมาพูดให้ FC ของผมฟังนะครับที่ดูรายการของผมอยู่นะครับ ผมสรุปออกมาได้แบบนี้นะครับ นะผมขออนุญาตสรุปออกมาจากที่ทางทีมประกันสังคมก้าวหน้าเองหรือคุณรัชนกศรีนอกเองนะครับได้แล้วก็อีกท่านหนึ่งผมขออภัยนะครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหิดล นะครับ ก็ จำไม่ได้นะครับต้องขออภัยจริงๆทีนี้นะครับ ในส่วนของ ต้องอธิบายแบบนี้นะครับว่าการปรับสูตรเงินบำนาญชราภาพในครั้งเนี้ย เราไปดูกันที่การทำประชาพิจารณ์ก่อนนะครับการทำประชาพิจารณ์ตอนนี้นะครับก็มีทั้ง กลุ่มของคนที่ เห็นด้วย และไม่เห็นด้วย กลุ่มของคนที่ไม่เห็นด้วยก็ ตัวเลขยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมานะครับเหมือนกันนะครับทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่า ความเป็นธรรม ในบ้านเราเมืองเรามันจะต้องเกิดขึ้นนะครับ ความเป็นธรรมแบบไหนความเป็นธรรมก็คือสำหรับพี่น้องที่ส่งประกันสังคม มาตรา 33 และมาต่อมาตรา 39 มันได้ลดน้อยถอยลงเมื่อรับบำนาญชราภาพ เอางี้นะครับกฎของการรับเงินบำนาญชราภาพ 1 ฟังดีๆนะ ท่านจะต้องอายุ 55 ปีบริบูรณ์ 2ท่านจะต้อง ส่งประกันสังคม15 ปีบริบูรณ์หรือ180 เดือน บริบูรณ์ นะครับ 3ท่านจะต้องหยุดความเป็นผู้ประกันตนก็คือจะต้องไม่ได้ส่งประกันสังคมแล้วไม่ว่าจะเป็นมาตรา33หรือมาตรา39ครบองค์ประกอบ3เงื่อนไขนี้ คุณจึงจะมีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าหรือสูตรใหม่สูตรใหม่ก็คือสูตร แคร์ที่จะเริ่มขึ้นนี้ นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ประกันสังคม ของเดิมนะครับ สำหรับท่านที่รับอยู่แล้วอันเนี้ย อาจารย์จ๊ะนะครับหรือทีมประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ย ได้ออกมายืนยัน 100% 1000% 1,000,000%นะครับ สำหรับท่านที่รับอยู่แล้ว ท่านจะได้เพิ่มขึ้น แน่นอน 1,000,000% อันเนี้ย ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับหายข้อสงสัยแล้วใช่ไหมครับ รับเงินบำนาญชราภาพอยู่แล้วตอนนี้ ท่านจะได้รับเพิ่มขึ้น1,000,000%ร้อยมันน้อย 1,000,000%แต่ทีนี้ในส่วนของคนที่ กำลังจะรับเงิน บำนาญชราภาพ จะได้ลดหรือจะได้น้อย นะครับแยกออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือประกันสังคมมาตรา 33 ครับ ที่ยังไม่ถึง55 ปี หมายถึงอายุของท่านยังไม่ถึง55 ปี เพราะฉะนั้น ทางทีมประกันสังคมก้าวหน้าเองหรือทางท่านอาจารย์จ้าก็บอกเลยว่า ไม่มีทางรู้ได้แน่นอน นะครับว่าท่านจะได้เท่าไหร่ เพราะไม่มีอะไรการันตีให้ได้ว่า ท่านจะได้ทำงานจนถึง55 ปี ไม่ต้องสมมติครับ ไม่ต้องสมมติ คือไม่มีอะไรการันตีได้ว่าจะทำงานถึง55 ปีวันดีคืนดีท่านอาจจะถูกให้ออกแล้วมาต่อประกันสังคมมาตรา39ก็เป็นไปได้ นะครับวันดีคืนดีท่านอาจจะ เกิดอุบัติเหตุอะไร ที่ไม่สามารถทำงานต่อได้ ท่านจำเป็นที่ จะต้องมามีประกันสังคมมาตรา 39 นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่มีอะไรแน่นอนครับในส่วนของที่จะมาการันตีว่าคุณจะได้มาตรา 33 ตลอดจนกว่าจะเกษียณอายุ ประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ถ้าเกิด คุณเพดานอยู่ที่ 15,000 บาท ก็ไม่มีอะไรการันตีอีกว่าท่านจะไม่ได้ออกงาน นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนครับพอท่านออกงานปุ๊บแต่ ท่านยังสามารถทำงานได้ นายจ้างอาจจะรับคุณเข้าทำงานอีกไม่ว่าจะเป็นบริษัทเดิมหรือบริษัทใหม่ตามประสบการณ์แต่ แน่นอนครับ การเข้างานใหม่ สมมติอัตราค่าจ้างอยู่ที่ 15,000 บาท ในครั้งที่คุณลาออก คุณอาจจะเข้าใหม่ได้แค่ 12,000 บาทตามค่าแรงขั้นต่ำวันละ400 บาทในเขตกรุงเทพและปริมณฑล นั่นหมายความว่าเงินของคุณจะหายไป1เดือนนั้น 3,000 บาท ถ้าคิดคำนวณสูตร ของเดิมใช้60เดือนสุดท้ายมาคำนวณครับ ท่านก็จะไม่ได้ในส่วนที่เพดาน 15,000 มาหลายปี ก็จะไม่ถูกคิดคำนวณเข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเป็นสูตรแคร์ ท่านจะถูกคิดคำนวณเข้ามาด้วย เห็นหรือยังครับ ว่าการที่มีสูตรแคร์เนี่ย มันไม่ได้รักษาผลประโยชน์ให้กับมาตรา 39 อย่างเดียว แต่มันยังรักษาผลประโยชน์ให้กับมาตรา 33 ถ้าใครเปิดหัวหมกหัวใจหัวจิตหัวใจ เปิดโลกทัศน์เปิดตากว้างๆและยอมรับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ขอให้มันจบในรุ่นของเราเถอะครับการเอารัดเอาเปรียบจากประกันสังคมที่มาตรา 33 แล้วมาต่อ 39 ได้น้อยเสียเหลือเกิน ผมขอร้องให้มันจบในรุ่นของเราเถอะครับ ผมก็มีประกันสังคมมาตรา 33 ครับ ตอนนี้ผมอายุ 40 กว่าปี แต่ผมอยากจะให้สูตรนี้ผ่านครับพี่น้องครับ เพราะประกันสังคม จะได้เอาเงิน นะครับที่เราควรจะได้ที่เราส่งเงินสมทบไปเนี่ย มาจ่ายให้เราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ประกันสังคมมาตรา 33 ท่านบอกว่า ท่านจะอยู่ยงคงกระพัน อะไรมาการันตีให้ท่านครับวันหนึ่งท่านเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันบริษัทเลิกจ้างกระทันหัน มันไม่ใช่คนสองคนที่พูดกันนะครับ นะมันไม่ใช่ คนสองคนที่รู้สึกนึกคิดว่าเอ้ยโดนเอารัดเอาเปรียบ นะครับ แต่มันเป็นคนกลุ่มเยอะที่ รอการแก้ไขปัญหา นะอาจจะเป็นคนกลุ่มน้อยครับที่บอกว่าเอารัดเอาเปรียบทำไมต้องมาเปลี่ยนมายุ่งกับม.33 ทำไมไม่เปลี่ยนแต่39เวลาเปลี่ยนโครงสร้างครับเขาเปลี่ยนทั้งหมด อันนี้ ยืนยันนะครับ จากบอร์ดประกันสังคมเองก็ยืนยันเวลาเปลี่ยนเขาไม่สามารถเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งได้เขาเปลี่ยนทั้งหมดแต่ถามว่าสูตรเก่ายกเลิกไหมไม่ได้ยกเลิกครับ เอานะครับถ้าคุณบอกว่า จะได้น้อยกว่าเดิม ก็ใช้สูตรเก่าไปครับก็ไม่เป็นไรก็ได้เท่าเดิมไปครับ แล้วมีคำถามนะครับอาจารย์จ้าก็ตอบออกมาแล้วว่าเฮ้ยแล้ว ถ้าไม่ได้น้อยกว่าเดิมทำไมต้องมีการชดเชยครับ มันเป็นนโยบายไงครับ ท่านตอบเลยว่ามันเป็นนโยบาย แต่ไม่มีใครรู้ได้นะครับเปลี่ยนผ่าน5ปีนะว่าคุณจะได้น้อยกว่าเดิมคุณจะได้มากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะใครจะรู้ว่าคุณจะออกจากมาตรา33ตอนไหนครับแล้วมาต่อ39ตอนไหนเพราะฉะนั้น หากมันเกิดลดน้อยถอยลง ก็จะมีการ ชดเชยให้5ปีก็คือได้100ได้80ได้60ได้40และได้20แต่ตอนนี้ทั้งนั้น ก็ไม่ห่างกันมากครับจากตัวเลขที่คำนวณออกมาแล้ว ก็อยู่ประมาณ มีบางท่านนะ50 บาท ท่านที่50 บาทนี้ให้สัมภาษณ์นะครับกับอาจารย์จ๊ะ ก็เป็นคำตอบที่ดีมากเลยท่านที่บอกว่าได้ลดลงมา50 บาทเนี่ยบอกอาจารย์จ๊ะบอกว่าไปให้ได้ไปให้สุด พวกผม ยอมเสียเงินเล็กน้อยเท่านี้ อันนี้คือเป็นคำพูดนะครับของคนที่ส่งเงินประกันสังคมอยู่ ยอมเสีย50 บาท ยอมเสีย50 บาทเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มีมาตรา33เรามาต่อ39ได้ไปต่อครับจากที่รับอยู่เดือนละ 1,200 บาท 1,600 บาทเป็นเดือนละ 4,200 เป็นเดือนละ 4,800 5,000 ตามเรทอัตราส่วนที่ส่งเงินประกันสังคมมา มาตรา33มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2541 เรื่อยมาครับ ทุกอย่างจะถูกมาคำนวณหมด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการทำประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ ถ้ามีการทำประชาพิจารณ์เสร็จในวันที่ 17 ตุลาคมนี้ ก็จะเอาเข้าผ่านคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาต่อไปแล้วก็ มีการกำหนดวันปรับใช้ นะครับ ก็คือคาดการไว้ว่าจะเป็นวันที่ 1 มกราคม 2569 ครับย้ำอีกทีว่าท่านใดที่รับบำนาญชราภาพอยู่แล้วท่านก็จะได้รับเลยอาจจะพอปรับใช้ในวันที่ 1 ก็อาจจะได้รับในวันที่ 25 มกราคม 2569 อาจจะนะครับต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีการปรับใช้ในวันที่ 1 จริงไหม ในวันที่ 25 นั้นนะครับก็จะเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่รับอยู่แล้วจะมีการคำนวณสูตรตามที่ท่านส่งมาทั้งหมดผมยกตัวอย่างถ้าท่านได้อยู่ 1,600 ปัจจุบันเนี่ยหรือ 1,800 เนี่ย ท่านมีโอกาสที่จะได้ถึง 4,200 ถึง 4,800 เลยทีเดียวหรือ 5,000 ตามอัตราส่วนที่ท่านส่งมา อาจารย์จ้าบอกแล้ว 1,000,000%ครับคนที่ได้รับอยู่แล้วไม่ลดแน่นอนครับส่วนคนใหม่ท่านบอกว่าไม่มีอะไรยืนยันได้เพราะไม่รู้ว่าท่านจะมาส่ง39ตอนไหนที่มีฐานเงินเดือนอยู่ที่ 4,800 บาท ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าท่านจะไม่ออกงานจะถูกเลิกจ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่มีการสมมติว่าท่านอยู่ยงคงกระพันจนถึง55 ปี ไม่มีการสมมติครับเอาตัวเลขจริงๆเอาความเป็นจริง นะครับอันนี้ก็คือผมมาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังทำประชาพิจารณ์สามารถเข้าไปทำได้นะครับที่สำนักงานประกันสังคมหรือเข้าไปทำได้ที่แอปของประกันสังคมนั่นเองนะครับก็สามารถเข้าไป นะครับหรือไลน์ของประกันสังคมนะครับก็ไป search หาดูใน Google มี นะครับ สรุปครั้งนี้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนที่มีมาตรา 33 เข้าใจ นะครับว่าไม่ได้ถูกเอารัดเอาเปรียบแต่อย่างใดทีมประกันสังคมก้าวหน้านะครับร่วมกันทำมาเนี่ยตั้งแต่เดือน ขออภัยครับตั้งแต่ เดือนมีนาคมมีถูกเตะผ่านออกไปนะครับจาก กลุ่ม ผมขอใช้คำว่ากลุ่มผู้ไม่ประสงค์นะครับไม่หวังดีนะครับจนกระทั่งเรื่อยมา จนถึงวันที่ผมไม่แน่ใจว่าวันที่1 1 เมษาหรือเปล่ามีการเอาเข้าครม.แล้วผ่านเรื่องนี้ผ่านนะครับจนกระทั่งรอการทำประชาพิจารณ์บอกเครื่องพังอยู่อย่างนี้ เวลาจะใช้จริงนะครับพังเวลาไม่เอาไป งบสร้างปฏิทินเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ <laughs> นะมีงบประมาณเป็นพันล้านในการ support IT นะครับ สิ่งเหล่านี้ เราควรจะใส่ใจ นะครับ นะทีนี้การทำประชาพิจารณ์เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือ1 ตุลาถึง17 ตุลาเนี่ย ก็เข้าอนุอันนี้คือสรุปแล้วนะครับ ก็ไปรอลุ้นกัน ผมเชื่อเหลือเกินว่าความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้นบ้านเราเมืองเราอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมจะรีบนำมาอัปเดตเลยนะครับ